แดดมันส่องพุ่น 5-6 ทีนี่หนึ่ง ส่งในเฟซมันได้อยู่ ส่งในไลน์มันบ่ได้ เออ
พอมันลม ฝนตก
เออ โอ้ย แล้วอีหลีเนาะ บ่แล้วบ่ หมอนี่ชื่อหยัง
นี่ มันมีงามสีเมียมแลนนี่ เด่น
เฮ็ดแล้วนี่
บักอเด่นนี่ เห็นบ่เมียมันอยู่นำตะโกน
อะ ตะป้องนี่เด้ ตะป้องก็แล่นหนีบ่
ป้องยังอยู่นั่นนอน
เมียบ่
มีน้องกะป้องอีก
บ่
เออ อเด่น มีน้อง อะป้อง พี่ชายมัน เกี่ยวเต้าเฟืองให้ควายงัวก่อน บ่มีเฟืองกิน
เกี่ยวไปกินหมดติ เกี่ยวไปก็กินหมดติ บ่มีหยังให้กินซ้ำ บ่
นี่แหละ ลงมาเต้ยแล้ว ซื้อเฟืองเขาก็หมด 3,000
ฮะ
ฮะ
เนี่ย
ซื้อเฟืองเขาหมด 3,000
ซื้อผู้ใด
เฟืองวิน
ขายจั่งใด ขายจั่งใด
สามก้อน 100 เฟืองเมา นี่ก็สองเจ้า สามเจ้า
โอ้ มื้อนี้หมอลำตั๊ว ลุงบ่ไปบ่
ลำใจ
บ้านจาน นี่มันติดป้ายอยู่ ตำบลจานแสนชัย ยังหมอลำวงเจริญ ยังวงเจริญบันเทิงศิลป์ 13 มื้อนี้
เจ้าไปดิ
โอ้ บอกป้าดิ ป้ามักเที่ยว
ป้ามันมักหมอลำ
เออ หมอลำ หมอลำบ้านจาน
คันเพิ่นไปก็ไปกับแม่ นี่แหละ เอ้ย แป้คืนมารับ
ผู้ใด
แป้
แป้
แป้ แป้มันเคยมาชวนไป
แป้มักเที่ยวคือกันบ่
เที่ยว
ฝนตกบ่หม่องหนึ่ง ฝนตกบ่หม่องหนึ่ง
ตกนี่นะลุงหอบเข้าอะ
ฝนตกในบ้าน ฝนผีบ้า
แป้ ข้อยบ่งามได้ผัวหลายดอก
เพิ่นเว้านะ ผัวหลายอีหลีบ่
หลายวะ มันจั่งเว้า ข้อยบ่งาม ข้อยสิได้ผัวหลาย
โอ้ บัดนี้เว้าเสียงดังต่างหาก โอ้ย เว้าเสียงดังลั่นบ้าน
เออ เว้านำเจ้า
บ่มีความลับดอกคนจั่งซี้ เว้าดังลั่นบ้านเลย
เออ
โอ้ ขนาดผู้ใหญ่ยังแขวงหัวเลย โอ้ เว้าสู้เพิ่นบ่ได้ดอกว่า
มันบ่ได้แล้ว
แน่ มันสิเลยอีกได้นี่
โอ้ย นี่มันไทยนี่นะ
บ่ มันสิเลยแล้ว พอแล้ว
บ่ได้ถ่ายเขางามเลย
จ้างมันนะ